ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกะมหาราชาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้จะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในสาธุกรรมกถาฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไปไม่ได้ต้องตามโวหารอรรถาธิบายในพระธรรมเทศนาณบทใดบทหนึ่งก็ดีขอเดชะพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณและพระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัยแก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อยขอถวายพระพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุกรังสาธุนาสาธุ สาธุปาเปนะทุกรัน ติอี บัดนี้ จักรับพระราชทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสาธุกรรมกถาฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ในการที่ทรงพระกรุณาโปรดให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สมเด็จพระโสธรเชษฐภคินีผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง ด้วยพระราชประสงค์สืบสานพระราชประเพณีการพระศพพระราชวงศ์ให้เป็นหลักไว้สืบไปภายหน้า และสนองพระคุณให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักธรรมและโบราณราชประเพณี การพระราชพิธีต่างๆอันเกี่ยวด้วยการพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์นั้น จึงสำเร็จลงครบถ้วนเหมาะสมเป็นที่ชื่นชมปราบปลื้มยินดีของชาวไทยผู้จงรักภักดี ในพระราชวงศ์ทุกถ้วนหน้า และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาวต่างชาติที่ได้มาพบเห็นการพระราชพิธียิ่งอันยิ่งใหญ่สำคัญเช่นนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นั้นเป็นที่ประจักษ์กันแล้วว่า ทรงอุทิศพระองค์เพื่อปวงชนชาวไทยทรงปฏิบัติพระกรณียนานับประการซึ่งล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลและเพื่อความสุขแก่พระสกนิกรชาวไทยทั่วหน้า ทรงเป็นศรีสง่าแห่งพระราชวงศ์ทรงเป็นอัจฉริยะนารีรัตน์พระองค์หนึ่ง ด้วยทรงเชี่ยวชาญชำนาญในศาสตร์หลายสาขาจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทรงใช้ความอัจฉริยะนั้นสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นอเนกปริยาย ทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมิรู้จักเหน็ดเหนื่อยมาตลอดพระชนมายุ ด้วยเหตุดังนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์นั้นจึงสมควรได้รับพระเกียรติยศยิ่งใหญ่ โดยอนุโลมตามโบราณราชประเพณี พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจึงยิ่งใหญ่เหมาะสม โดยมีงานถึง6 วันเต็ม นับแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 และทรงได้รับพระราชทานพระอิสริยยศยะพระศพอย่างสูงสุด เป็นต้นว่าทรงได้รับโปรดเกล้าให้ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงได้รับพระราชทาน พระโกศทองใหญ่ซึ่งเป็นพระโกศที่อยู่ในลำดับชั้นสูงสุด ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ชั้นสูงเท่านั้นเป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศพระศพ และทรงได้รับพระราชทานเศวตฉัตร7 ชั้นกลางกั้นพระโกศเป็นเครื่องเฉลิมพระเกียรติยศปรากฏสืบไป พระเกียรติยศยิ่งใหญ่ที่ทรงได้รับพระราชทานก็ดีความเคารพนับถือความรักอาลัยด้วยความจงรักภักดี ก็ดีและความพร้อมใจกันมีส่วนร่วมในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพของพระสกนิกรชาวไทยทุกแห่งหน ทั่วพระราชอาณาจักรก็ดี ล้วนเป็นเครื่องบูชาสักการะแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์นั้น เพราะทรงบำเพ็ญพระคุณูปการอันเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมิขาดสายตลอดเวลายาวนาน ซึ่งล้วนทำบำเพ็ญได้ยากทั้งสิ้น จึงทรงเป็นผู้ควรแก่เครื่องสักการะบูชาและพระเกียรติยศสูงสุดที่ทรงได้รับมานี้ ซึ่งทรงตามด้วยพระบาลีในมหาอัสสาโรหชาดกว่า โยปุเพกตกัลยาโน อากาโลเกสุทุกรังปัจฉาโสกยิลานวากยิลา อาจันตังปูชนาระโห ความว่าผู้ใดได้ทำความดีไว้ก่อนแล้วชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้แล้ว ต่อมาผู้นั้นจะได้ทำหรือไม่ได้ทำอีกก็ตามก็เป็นผู้ควรแก่การบูชาและเครื่องบูชาโดยส่วนเดียวดังนี้ พระคุณูปการต่างๆที่ทรงบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วเพื่อประเทศชาติพระศาสนาและพระราชวงศ์ตลอดพระชนนั้น สามารถกล่าวได้ว่าเป็นความดีที่ทำได้ยากคือยากที่จะทำกันได้ เพราะต้องอาศัยความเสียสละความอดทนอดกลั้นและความภาคเพียรพยายามอย่างสูงยิ่ง มิเช่นนั้นจะไม่อาจบำเพ็ญต่อเนื่องยาวนานได้ หากไม่เสียสละไม่อดทนอดกลั้นไม่เพียรพยายามอย่างสูงแล้วไซ เมื่อพบกับอุปสรรคหรือความยากลำบากต่างๆเข้าก็จะเหนื่อยหน่ายท้อแท้แล้วทอดทิ้งเสียกลางคัน เหมือนคนที่ไม่สู้งานหรือคนไม่สู้ชีวิตเพราะจิตอ่อนแอไม่เข้มแข็ง แต่สำหรับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์นั้นทรงสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อ ส่วนรวมเพื่องาน เพื่อพระราชวงศ์เป็นสำคัญอย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ ที่ทรงบำเพ็ญความดีมีประการต่างๆดังที่ประจักษ์กันทั่วหน้าได้นั้น ก็เพราะพระองค์ทรงเป็นคนดีนารีรัตน์ อันว่าคนดีนั้นย่อมทำแต่สิ่งที่ดีและทำดีได้ง่ายไม่คิดกังวลอะไรมาก ไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นความดีก็ทำ เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้ทำแล้วจะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นก็ทำผิดกับคนชั่ว ย่อมทำความดีต่างๆได้ยาก จะทำสิ่งที่ดีๆสักอย่างเพื่อคนอื่นและเพื่อสังคมประเทศชาติก็คิดมากมีเงื่อนไขมาก เลยทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำ สมตามพระบาลีพุทธพจน์ในอานันทสูตรขุททกนิกายที่ได้อัญเชิญมาเป็นบทเทศนาเบื้องต้นว่า สุกรังสาธุนาสาธุสาธุปาเปนะทุกรัง ความว่าความดีคนดีทำได้ง่ายความดีคนชั่วทำได้ยากดังนี้ คำว่าความดีในพระบาลีนี้ทรงใช้ศัพท์ว่าสาธุ เรียกเต็มคำว่าสาธุกรรม กรรมที่จัดว่าเป็นสาธุในพระบาลีนี้คืออย่างไร เมื่อกล่าวโดยสามัญสาธุกรรมก็คือการกระทำใดๆที่ทำไปแล้ว เป็นเหตุให้ผู้รู้เห็นเกิดความนิยมชมชื่นเกิดความประทับใจแล้วยกมือขึ้นเหนือหัวพร้อมเปล่งวาจาว่าสาธุสาธุ